พี่น้อง ฝนตก ยายนี่ก็เลยไป เอาผักออกไปหัวตะมา ได้ผักบุ้งมาพร้อมกำหนึ่งไว้แต่กินกับตำบักหุ่ง ยอดงามงามเนาะเพิ่นถือฝนเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ขั้นว่างเพิ่นคือเก่าหั่นล่ะว่างปูว่างปลาเขาเจ้า ยอดงาม ฝนตก ยายนี่ก็เลยแวะเอา สักกำกันนะกินกับตำบักหุ่ง ยอดงามค่ะพี่น้องอ้วนรั่วอยู่ อ่อนอ้วนรั่วอยู่ยายนี่ก็เลยเก็บเอามาจะกำกันนะดอกกินกับตำบักหุ่งเที่ยงนี่ค่ะดอก ฝนตกก็เลยย่างไปเบิ่งสวน ย่านหัวเปียกทั้งกางห่มทั้งเอานี่คลุมหัว <laughs> ทั้งกางห่มทั้งเอาถุงยางคลุมหัวพี่น้องย่านเป็นหวัดเป็นไข้เป็นไอ อืม เลยไปแปะผัก ไปแปะผักอันเอาผักอันนั้นออกแปะผักตั้งโอออกแปะพี่น้อง ฝนเศร้าแล้วข่อยก็จังย่างมา เลยแวะเก็บผักบุ้ง เออ มันงามข่อยก็เลยอดเอาบ่ได้พี่น้อง อดเอาอดเก็บบ่ได้ ล้างขี้ปุ่นขี้ปอยออกดีๆก่อน ขี้ดินขี้หญ้าเนาะพี่น้องเนาะ ไปก็ล้างแล้วล้างอีกได้พี่น้องล้างผักกัน อืม ยอดอ่อนอัวรัวอยู่พี่น้องมึงเนี่ย ข่อยเห็นข่อยก็เลยอดเก็บบ่ได้ เนี่ย อัวรัวอยู่เก็บมากำเดียวดอกพี่น้อง เปล่ามาบ้าน ย่านฝนห้ำอีก <laughs> แล้วสิตำบักหุ่งตอนเที่ยง เปล่าออกไปแล้วไปแปะผักนะพี่น้อง เลือกบ่น้ำออกไปกินน้ำ ก็ต้องโบออกแปะออกปลูกอีก เปล่า ให้มันได้ทันขาย เพราะว่ามันขายดี อยู่อยู่แนวนี้ข่อยก็ขายนำบ่ทันขายอยู่นำบ้าน ขายเทื่อละขายต้นละห้าบาท ต้นใหญ่ก็สิบบาทแล้วเหงาใหญ่ๆเนาะพี่น้องอืม ต้นน้อยมันก็แล้วแต่เนาะเวลาข่อยเอาลงปลูกพี่น้อง แล้วแต่หลุมน้อยหลุมใหญ่อะนะอืม <laughs> ย้านมันบ่ขึ้นเนาะข่อยก็ไม้กิ้มป้าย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 โอ้ยว่าแผ่นดินสิเพิงบัดที่นี่บัดเฮ็ดจั่งซี้แล้วอะนะพี่น้อง ข่อยเอา อันปุ๋ยบักพร้าวม่นๆน่ะใส่ถ้วย ข่อยก็ไม้กิ้มป้ายกิ้มป้ายบัดขึ้นให้ก็แผ่นดินสิเปิด สิพาบิน <laughs> โอ้ย อืม ขึ้นดีอยู่คือมันถือของใหม่เขาดอก <laughs> อันที่เฮ็ดเก่าๆมาให้มันถือของเก่าเขาดอกเม็ดเพิ่นเท่านี้แหละพี่น้อง <laughs> สิอาบน้ำใหม่ก่อน <laughs> บ๊ายบาย